นับแต่ได้ลึงเคยกับนางโสภาเป็นต้นมาคำดีเหลายนางจันหอมหมักนางรมกันอย่างเงียบๆอยู่ในห้องเป่าเปี่ยวเขาปรึกษายอย่างกันบ่มีไผ่หูแต่เห็นนางยอดสีน้องสาวคิ้งของนางคำดีเหลายนางสมพรเที่ยวมาลิ่นน้ำเขาเกือบทุกอาทิตย์พร้อมกันนั่นมันก็เป็นธรรมดา ว่าสิ้นไปปามาพวกนางซื้อเครื่องโค้งตั้่าง,งที่นางสูภาต้องการและมีเรื่องอยัง้งภายในเขตหอยก็นำไปเล่าให้นางสูภาฟังด้วยความหวังดีนอกจากนั้นการเป็นอยู่ภายในครอบครัวของนางคำดีและนางจันหอมได้มีการเปลี่ยนแปลงผัวเมียหักแพงสวยเรือด,ดีกว่าเก่าพวกเขาโบลินไผ่ดื่มเหล้าและผูเป็นผัวกโกบติดแสพานสาวดั่งนายทหารของฝ่ายขวาคนอื่นๆอีกแล้ว มีมือหนึ่งนางคำดีพ่วมอุ้มลูกนางฟิ้งเดดอยู่ใกล้กับทางมีมือหนึ่งนางคำดีพ่วมอุ้มลูกนางฟิ้งเดดอยู่ใกล้กับข้างหมากซูนางยอดสีมายามเห็นแนวนั้นก็เฝ้าลงหลดถีบยองแยงไปทางหลังเอาทรงมึงอัต,ตาเอื้อยบีบบาดเดียวพรมทางหัวคิกๆด้วยความมุนซื่ออย่ายกนะเมนไพซิเมนไพอีกอียอดสี นางคำดีดึงมือน้องออกแล้วตาเขียวพร้อมทั้งเป็นสีอยากหัวเดใส่น้องแล้วว่าว่ามึงใหญ่แล้วใดเห็นให้ครูตกใจมดนางยอดสีบอสนใจนำคำให้ของเอืย้ยนางอุ้มเอาบักกีน้อยออกจากตักของเอืย้ยแล้วว่าว่าไอเคยสั่งมานำน้องว่าอันนั้นเกียมแล้วบอกให้พวกเขาไปเอาในตนเว้นิสาคำทีว่าอันนั้นเหม็นยางเอืย้ยน้องฮูนำได้บ่ เด็กน้อยบอกวนหู้เรื่องของผู้ใหญ่นุยน่ยเนะเอ้ยด่าน้องเดียวนี่ว่าใหญ่แล้วไดบัดนี้ว่าเด็กน้อยนอกบักกีเนาะบอบอกเขาเขาก็ห้แล้วละมึงว่าแม่อนอย่างนางจับแขนบักกียืนออกเข็ดคือปืนแล้วว่าทั้งทืบตีนว่าโป้ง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 บักกีน้อยดีใจหัวสะอิกสะออยนางคำดีเห็ดซึ่งลึงอยู่ขราวหนึ่งแล้วดึงแขนน้องสาวมาว่าวไกล มุงหูแล้วอย่าไปว่าวสายดดคันมึงปากบอลคอมึงขาดล่นละเสือลดนนะเออเอื้อยไอเราเยว่างนี่บบได้มหลินน้ำเอื้อยเด้ยวะนางคำดีได้ยงงินแนวนั่นเลียวเบิ่งนองสาด้วยสายตาสงสัยและสนใจห้อยอีนี่มันหูจักโหดลูกเลี้ยงของฐานตู้พุ่นแล้วได้เนาะก็ดีเหมือนกันพอเท่าคาบกอกทีือหมวกอีเกิ้ลมิดอยู่ค้าวหนึ่งแลวเว่าตัวเผ่าสีดาว่ะ ทั้งบ้านทั้งเมืองไพ่ก็หักก็แพงแต่เพิ่นผู้ขนานนำตัวเองว่าแม่นกกงถับแหงซาดนั่นขนานนำตัวเองว่าแม่นกกงถับแห่งซาดนั่นเอาผู้สาวมาโล่เอาเงินเอาคำมาจ้างเอาหยดซักมาอ่อยก็บ่ได้เขาเลี้ยวผัดเป็นเดือดเป็นแค้นเต้นแหงเต้นกาเห็ดก็ย่อกองย่องคัดขวางมางเพท่าเอ้ยแม่นเท้ได้เถาเพิ่นผู้หนวดกม้มเว่าขึ้นด้วยท่าที่เอาจริงเอาจังว่าซาฮาด้ยิอิตาจานเกตัน,น ซาเขาได้ยินอีตาจานเกตว่าวนั้นเขาย่านเซริรนี่บัแเล่ดอกเถาเอ้ยฮอ,อีตาจานเกตไดเพิ่นผู้คาบกอกยาถามขึ้นด้วยความสนใจอ้าวอีตาจานเกตโกเบนกระตู้ห้อยเอกเกจนาน,นั่นลรโบแต่ทางนกคนมังเอินว่าจานเกตเถ่าเอ้ยโอ้อีตาจานเกตหนาม้ามานั่นโบโอ้ยภาษีโบหูมัน มันไปทางใดก็มีจีบผู้สาวกับโฆษณาเห็ดเซกห้าเหลืสร้างหนังหนามาซ้ำจนไม่อยากเห็นห้นหนามันพอเท่าชิดาเห็นว่าการล้มกันระวังพอเท่าคาบของยาก,กับพอเท่านวดกม้มอยากเหลือเธอไปแล้วเลยว่าขึ้นว่าระวังปากระวังคำในเด้อท้าน้าหมูนี่มีแต่คนของพวกมันหมดไดโมเกดได้ยินสัมผัสชีเดือนห้อนยอนไดนั่นเดสำหนักกองพันธิสองกระได อยู่ที่หงษับเขกของกองพันธที่สองสาหายเท่าตู้สาหายจำเนียนพรมขณะกองพันที่สองสามสาหายต้นหับพี่น้องเล่าสูงที่ลงมาจากภูเ็ตซึ่งล้วมีพระเถาโลปีเม่มซัวและนางปลาปะเถาโลปีเป็นคนสูงคงเคงหน้ากระดูกปล่อยผมโลดออกจากหมวกวอมสีดำมาทางงอนโอเป็นเซลววล์คาบกอกกันเงาเหตตาหิบหีหินค้นยาออกจากปาก ฟังรสชาติของยาสูบใบหนาปลูกที่แค่ห่วยนำฟ้าผู้แคอยู่อย่างสำราญคือจังหวบะบวห่วงเหตุการณ์ใดทั้งหมดส่วนแม่มูซัวเป็นคนสูงใหญ่เนื้อกายสมบุรใบหนายังขาวแดงหองหองอยู่คือผู้สาวแสงตาไวปานไก่บะแต่เพิ่นยังสาวคือจะเป็นป้อมสายตาของไอยบ่าวพุดโธแล้ว เพิ่นเอาเครือกล้วยมันสะเพาและหมากไม้อื่นออกจากต่างมากขึ้นมายองไว้ถึงโต๊ะตอนหนาสหายเท่าตู้และเวหนาไปงึกหัวใส่พอเท่าลอบีพอเท่าลอบีสัมผัสงึกหัวใส่นางปลาและว่าว่าปลาปลาลานว่าวสาคอยว่าพวกเพิ่นสิบเข้าใจ